ของคุณพ่อ สำเริง ปัญญพิมพ์ หรือพ่อเสียงหลอด ยอดแฟชั่นครับ นักแสดงตลกและนักร้องครับ กับคุณแม่ ช่อเพชร ชบาไพร เมื่อนี้ที่เตรียมแค้นมานะครับ ผมคาดว่า มาหาหมอลำ ต้องเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมครับ บ่ท่านได้รับข้อมูลผมก็คงสิบ่กลับแล้วครับเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิมีก่อนเด็ดๆก่อนดังๆ ตามมาครับ
ไม่ก็มีที่หลังล่ะเสียมาตัดใส่ลำเนาะ โอ้ย เอ้ย เสียงหวานหวาน ลำใส่แกนไล่หน่อย ลอยตามลมไปลอง ลอง และช่อเพชรน้องขอฝากเสียงลำดอ ส่งเตือน ไปถึงเอ่ยบา ท่านผู้ฟัง ดังแห้งแห้ง เอ่ยน้อ เอ่ยโอ้ เอ่ยละนา และแล้วมาบัดนี้อดีตหลัง สาวลำยังจำได้ซื้อช่อเพชร ชบาไพรทุกคนนั้นเคยหูตัว เลี้ยงอดีตส่วนตัวฉันขอบอกให้หูโอ้ยพ่อได้ ทบทวน แม่เอ๋ยแม่ ละเพิ่นยังว่าทุกสิ่งล้วนมันบ่แน่ดอกสังขาร ให้ลูกหลานไว้เด็กผู้ใหญ่รุ่นพ่อหวนหู ต่างเป็นบทว่าลูกผู้รุ่นหลังได้เกิดไปว่าฉันนี่มาแต่ใส จนมาถึงมือนี้ฉันมาเท ตั้งแต่ใสเอ็ม บ้านฝันใส บ้านเพใสมือเด้อสิบอกไว้แต่น้อยใหญ่เกิดมาโดน บ่แม่นเสียกินโกนแต่ว่าตามนอบน บ้าน เกิดมานั้นอยู่ทั้งพี่น้องกรุงมีบ้านเกิดอยู่ บ้านน้องกรุงแม่นผู้ใดเพิ่นกะหูขั้นไปได้ดอกพันกาย อาชีพหลักให้จำไว้เป็นชาวนากันคักแน่ ปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบสามเลยผันเป๋เปลี่ยนย้ายไปนำไป ขนาดกัน สื่อคณะแกนเพชรเด้อสิบอกจำในลำเรื่องยากินปิง อีกเรื่องหนึ่งอย่าตามตาสาวเจ้านะอากาโตมาไปเรื่อย ลำต่อคืนบ่เคยล่าเลี้ยงหมาแมวลูกไผ่ยาหรือเลี้ยงปอบกินยา หากินลูกสะใภ้สมัยนั้นแต่เลี้ยงลำ นอกจากนั้นพนันไว้ไปทางหนังเด้อแม่เด้อ โอกาสดังในทีมงานจังยกวงมาจากตัง เรื่องคุณดอนแต่ข้าวกี้เป็นหนังดีเคยได้ห่วม วงแกนเพชรแต่นับรวมได้แปดปีผ่านเข้าข้อมูลเบา ออกก่อนเขียน และแม่เอ๋ยแม่ อยู่กับพวกน้องน้องเพี้ยนก็เลยเปลี่ยนหลายคณะ เพชรบานเย็นก็เคยมาพร้อมเพชรบุรพาพร้อม ลำต่อคืนบ่เคยลาเลี้ยงหมาแมวลูกไผ่ยา หรือเลี้ยงปอบเลี้ยงหมาแมวลูกไผ่ยา หรือเลี้ยงปอบกินยากินลูกสะใภ้สมัยนั้นแต่เลี้ยงลำ ตอนนี้ตอนตอนมันหลงความว่องเลยล่ะ ลูกไผ่ยา เขาหาหกปีแต่ได้ห่วมกลับจากวงมาสู่บ้านจนป่านนี้ละแม่เออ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  กันยังว่าสาธุเด้อยามแม่ผู้ข้าเว้าแสดงเรื่องไปทางศีล ผู้ได้ยินบ่สมควรส่วนนี้กันละไพ่บาง แม้นว่าเป็นก่อนกลาง หรือว่าเป็นก่อนเต้ยผู้ฟังเอ้ยอย่าฟ้าววาง น้ำจอเพชรจะบาไพ บ่ ไปใส่ดอกพี่น้องกาสิขอ นอรับใจ เอ้ย สาธาไทย อยู่บ่ถอยขอเลี้ยงเคีย โอ้ ลันนา ขอรับก่อนนี้ขอกลับขอบคุณกับน้องทุกคนนะคะเนาะ ฝากไปหาลูกหาหลาน
ครับ
ให้รักษา วัฒนธรรมหรือประเพณีหมอร้องหมอลำเฮาไว้
โอ้ดีดีครับผมมือเลยครับ ครับครับ
สืบไว้ อย่าให้มันถอยหลังให้มันดำเนินไปหน้า เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาข้างหน้าบ่มีอิหยังหลายจึงขอฝากไว้กับลูกกับเต้า ให้อนุรักษ์มันไว้เด้อลูกเด้อหลานเด้อเท่านี้ล่ะค่ะบ่มีหยัง
ว่าจบเมื่อกี้ผมก็ขนคิงลูกแล้วเหมือนครับ นี่ละ ความคิดความฝากฝังถึงลูกถึงหลานนะครับ เป็นข้อคิดที่ดีครับ จากคุณแม่ช่อเพชร ชบาไพรถึงการอนุรักษ์ สิ่งดีๆครับเป็นศิลปะแห่งภาคพื้นอีสานเฮาเนี่ยครับต้องคงไว้ครับ หากทุกคนเนี่ยต่างคนก็ต่างปล่อยปละละเลยหรือมอบเป็นหน้าที่ผู้ใดผู้หนึ่ง ตรงนั้นมันจะสูญหายไปจากภาคพื้นอีสานเฮาโดยที่เฮาบ่ฮู้โตครับ อย่าลืมเป็นแรงใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กับรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาขอบคุณครับ
ที่แกเลียนฝ่ายน้องสูงโฮม หอยคนเขียด